ซายครับมาแล้วครับหนูเชิญยิ้มแมขึ้นเวทีดูการพิลกลำบากอย่างยิ่งแม่ลีลาการไหวเป็นมวยผู้พิเศษของรายการซึ่งสามารถที่จะกระุณเป็นผู้จัดหนูเชิญยิ้มกับสามารถนั้นเพื่อนเลิฟกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่เป็นคู่ซี่บ่งครับสูงยาวกว่าแต่ว่าผองบางหน่อยจะเอน๋นหมยังไม่ทันสัมภาษณ์เล่นกันซะแล้วครับแบบมวยฝรั่งครับ บอกว่าวันนี้เล่นกันถึงตายเลยนิวเชนยิมีนตอนนี้นี่ถือว่เาเป็นตลกมารุ่งที่มาแรงมากครับถือว่าไม่นับยุคธของเป็ดเชนยิมโนเชนยิมมีคือรุ่นสองที่กำลังม,มาแรงมากก็ถามทวงทองจากคุณบุญเล้งว่าวันนี้ก็ชโชคออกทีวีไม่มีการมอบทองหรือยอย่างไรทวงทองจากคุณบุญเล้งครับ คุณบุเยงนี่เจ้าของดาราคาเฟ่วิลล่าคาเฟ่ครับคุณบุเรงหัวเราะครับมอบทองเฉพาะสินชิงแชมป์โลกคนนั้นครับมวยคู่หพิเศษแบบนี้ไม่มอบหนูเชิญดิมนันขึ้นชกวันนี้สวมขึ้นขัดมาด้วยครับน <c oughs> ะเจ๋สักเสือเพ่นครับแมวันนี้เอาจริงครับลงทุนสักเสือเพ่นมาเลยครับชกกันที่เวทีมวยหนองมนชนดุล 7พฤศจิกายาน,นสามารถพยากรุนเป็นผู้จัดจหนูลงทุนเรียกว่ามาโชคเองเพราะว่ารักกับสามารถมากแม่ดูกรบรูดเชือดข้าเดินแบบนกกระยางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหนูเขาครัะดูดเชือดกบับนกกระยาง ตก,ก,กสลากครับเจะเอยังไม่ทันทุกเลยครับ ย่างสามขุมสามขุคับหมุยเชินยินดูจ๊ะเอ๋ครับลมสี่หน้าครับช้าหน่อยครับแบบสโลโมชั่นแล้วก็หนายหลยัมงมงคลหลุดครับโควิดต้องกลับมาสมให้ครั้งนี้มวยคุนีโชกกันสามยกนะครับ ลีลาการย่างของเขาไม่ใช่ธรรมดาครับเอเนี่พอมีแววครับผมนจะดูมวยเยอะอ่าหนูออกมาเต้นด้วยแล้แม้าพระรามแสงสอนครับ แจ้งกติกาหนูเชิญยิ้มถามว่าเอ๊ะทำไมกรรมการให้คะแนนข้างล่างถึงไม่ถอดหมวกกันน็อกกรรมการคนไหนครับกรรมการคนไหนครับกรรมการอุดมดีกระจางครับโดนแซวว่าทำไมไม่ถอดหมวกกันน็อกเป็นกรรมการจากทีลุมนีนะครับก็ชี้แจงกติกาครั้งสุดท้ายครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ นูนั่นได้ช่วงครับจะเอ๋นั่นได้ส่วนหนาแมา่แต่เอวล,ลินเลยนะครับเอวเอวกระอ,อกนี่เท่ากันที่เหมือนเอวจะใหญ่กว่าอ,อกที่เลยซ้ำไปเรียนการดด้วยครับจะเอจ๋จกขวาเป็นซ้ายหนูมีแววเหมือนกันนะครับมีลูกถีบลูกเตะนี่มีแววเอาครับมีเน็ตเข่า กล่มได้แต่ห้ามใช้ก็บอกแตนชอบใจใหญ่เลยครับบอกว่าเอาคางมาถูเขาเขาบอกว่าเขาจ็กกระจี้ครับเอาคางมาถูหนวดมาถูใน่จ็กกระจี้เขาบอกว่าปล้ำได้แต่อย่าเอาคางซึ่นหนวดแข็งนั้นมาถูแถวหน้าอกแถวแจ็คโคมันจะกกระจี้ ขอถิ่นัดแชมเปี้ยนออกแล้ว,นนาวาถามราคาทอลองแฟนแฟนครับสามหนึ่งมีไหมออกเีลาเหมือนมวยฝรั่งครับพี่เลี้ยงก็มาเอะวยวายอยู่ด้วยโชคกันต่อครับ กรรมการดอกแหม่แต่ขาไม่น่าจะถูกนับถูกนอกอย่างนี้ขอให้ลุกขึ้นมามวยบอกโอ้แย่แล้วทำไมกรรมการยังไม่นับอีกแล้เนี่ย เมืองมวยถ้าหากว่าคนเที่ยวกลางคืนแล้วไม่เคยเล่นกีฬามาเลยเนี่เหนื่อยนะครับกรรมการโทรศัพท์มากรรมการมีโทรศัพท์มาครับเฮ้ยนี่ไปคุยที่บ้านเลยไปกอพอดีหมดยกหมดยกที่หนึ่ง หนยกนะครับแต่ว่าพอขึ้นยกที่2กรรมการก็ประกาศว่าเป็นยกสุดท้ายเลยครับหนูวางแข้งซ้ายนี่ลักษณะนี่ ก็แซวว่าแหมชอบเอาคางมาถูใช่โครงถูหลังเหลือเกินหมดยกสุดท้ายแล้วครับกรรมการประกาศว่าหมดยกสุดท้ายครับหนูอยากชกต่อที่เลี้ยงบอกมาเลยมาเลยถือไม้หน้าสามมาด้วยหนูถอดนมไปทำไมครับสวัดดีครับ มีการแซลกันต่อมวยคนนี้จบลงครับแฟนๆก็ชอบนะครับสามารถยยกรุนครับโปรโมเตอร์จัดสกานี้ก็มาขอบคุณแฟนๆ